เคยแอบชอบเพื่อนสนิทไหม
อันนี้มันต้องตอบเรื่องจริงป่ะครับ
อุ้ย
เป็นเรื่องปกติครับ
ตามไปด้วย
คำถามแรกนะคะ
เคยครับ
ข้อสอบเพื่อนสนิท ส่วนใหญ่เพื่อนสนิทไม่ค่อยให้ลอก
มันก็ต้องเคยเหรอ เคยแต่ไม่บ่อยค่ะ
เคยเลยอะไปเลยนู่น
อันนี้มันต้องตอบเรื่องจริงป่ะครับ
เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่เคย ถูกตลอด
ทุกคนจะไม่
เคยตลอดครับ
เรามันก็เป็นปลาทองเหมือนกัน ประจำค่ะ
บ่อยครับ
เคยครับ
เคยเหมือนกันครับ
ไม่เคยค่ะ
เคยครับ
อุ้ย ผมรักแม่ครับเคยครับ
ไม่เคยครับเพื่อนผมเด็กเรียนทุกคน
เคยค่ะ ถึงแม้หนูจะเป็นแบบว่าตัวตึงในการให้เพื่อนลอกการบ้านแต่หนูก็เคยค่ะ
ไม่เคยปล่อยเฉย
จริงเหรอวะเคยครับเคย
ไม่ค่ะ ไม่เคยบอกใครเลย ว้าว เคยค่ะ
เคยบล็อกแต่แฟนเก่าอะครับ
ๆโอ้ย เคยครับผม
ไม่เคยนะเดี๋ยวโดนด่า
เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
คุณอะร้องหาผมเลยตอนนั้นอะ
อะไรกูไม่มีกูเป็นคนไม่มีน้ำตาเนี่ย
จบแล้ว
ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน